เดยแล้วมือนีกรมัฮอนแล้วทุกคนเอ้ยสบายดีทุกคนอันที่แอนว่ามือนีกรมัฮอนแอแมนแอนสร้างหาน้ำสุก,กีหานาทุกคนมือหนานแดนยากสุก,กีแห้งแห้งแต่บ่มีน้ำสุก,กีหานาะไปชอบคนเบิ้งอยู่ในเน็ตกับโบเฮนทุกคนเอ้ยแล้วมีมือนหนึ่งฮันแอนไปเขา้าเบื้องเด้งขึ้นเองสงสัสเหมือนหักกะมีว่าแอนว่าแอนกัโคดีใจเลยก็หีบสร้างเลยแอนสร้างกวดหนึง่งและนี้ก่อนอ่นหมดเขาก็จะไปเอาน้ำสุก,กียุคนส้งก่อนเด้อทุกคนพอดีอากาศก็เป็นใจได้ทุกคนมือนีนะแมื่อน ทุกนนะทุกคนเองค่ะโบ้ทึ่งคันว่าตกดอกว่าแมเปมันเป็นฟุ้งย่อยนะทุกคนย,ย,ย่อยแฮะย่อยแบบ จนหางเปียกสินะแมบ,บมันเป็นฟ้นฟอยสิซาทุกคนและในห่ังจากที่เหาเอาเครื่องย่ก้นช่วงแล้วแล้วเขาก็เกี่ยมข้ามทางเพื่อไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดซุกีฮัตโต้ทุกคนได้นามซุกีมากระเฮ็ดมือนีเลยนะแบบหิ้วแหงเลยอากาศมันก็ได้ได้สินะไปซื้อเครื่องกันเฮ็ดซุกีนี่แอนจะไปแว่บซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนเลยทุกคนเพราะว่าอยู่ซูปเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้มันจะมีนเนื้อป่าที่เขาจะเอาสอยไว <c oughs> ้เพราะว่าแอนจะเอาเนื้อป่าได้สินะเอาปลามาจุ่มแช่ได้สินะคือแซบสินะเป็นปลาหมอลากนนื่ทุค và người nan đã ở ở một vùng nhảy là về hàng nhảy là từ mà ไลยเลยสิเดี๋ยอยู่ในห้างตัวนี้มันบ่ค่อยมีไม่มีก็มีแต่แบบนวดน้อยๆสินะเพราะว่าดีเฮแอนซื้อมามื้อน,นั้นมันเป็นนวดปลาหมึกใหญ่ดนะิแล้วนี่เฮาก็ย่างเข้ามาในซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วไม่มื้อนี้ก็สิบ่ได้เอาย่างดอกว่าเป็นข้าวหน่อข้าวนมก็ย่างยู่สินะแอนว่ามาซื้อแต่เครื่องไปเฮ็ดซุกี้ก็พอเฉลีนะ่ยมาซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่เกือบทุกมือทุกคนเอลยแต่ตั้งแต่วันพักก่อนนั่นวันหยุดประเทเขาวเจ้าน,นะมาแอบแยเฮาก็จะมาเบิ่งผักบงนี่นก่อนผักบอองงงงมมมมมื้้้้นนนนนนนีเเเเป็จจัััััไไดดบบบบบ่่่่ททวคแาาาหหะขยติ แอน,อนว่าหักโบงมีนาตั้งแต่เมื่อวานนี่เบิ้งคือว่าเฮีวว้ยวและชนะแบบมันมุนได้ฮะน่นะแอนเลยบอกเอาซะแล้วนี่เขาก็มาเอาเนื้อป่าพี่เลยเบิ้งตากองคอยกระไดทุกคนเอ้ยเบิ้งคนท่ายคลิปคน่ะ,นะท่ายพิปไปท่ายอิอาร์เจนตินเบืง้งคนเราโบเห็นตากองกับตากองจำเป็นทุกคนเอ้ยเ <c> น <oughs> ื้อป่ามือน,นี้บยักษ์งามปันไดแอนว่าคนแบบมันบโบยักษ์สดปันไดฮนะน่ะ แต่ว่าป่านแหเขาเจ้าหมักไว้แล้วก็ขาเจ้าสีหมักพร้อมสินะเนื้อป่าฮะนะหรือว่าเป็นน้เขาเจ้าหมักบวกเฮือแล้วแล้วมันเบิ้งแบบคือบัสดสีนะป่านี้แอนกับสิบอลไล่เด้อทุกคนเพราะว่ากินสองคนนั่นเองมีแต่จุแอนสินะยังบัวันไปกินข้าวสวยนี่นะตอนไปซื้อเครื่องนี่ก็จะวันหนึ่มงแล้วทุกคนเอ้ยป่านี้ก็แพงเด้อทุกคนแอนเอาน้อยเดียวนังกับสีไปย้วนเกลือหอสาวยวนแล้วแอนกับยางมาเบิ้งอันจีนหัวจินควายจีนก็บยางแต่ต้นเดียวฮนทุกคนเอ้ยจีนต้นงามๆถ้าจะมีคนซื้อไปเบิดแล้วว่าแอนว่ามันมีต้นนงามแอนก็ว่าจะซื้อมาเฮ็ด ยุ่ยิ้วอันนี้มันบะมีกันเลยบอเอาซะาและนีนที่สําคัญคาดบัได,ด้เดยคนเห็ดเข้มเคจุก,กีกินมีคาดเห็ดเข้มบัได้เฮ้แอนอยานจะมาก,กินเห็ดเข้มเลยค่ะมันเป็นต้มจําพวกสุก,กีนี่นะแอนก็บบได้เอา,อา,เอาลาวว่าถ่อว่าเห็ดให้กัเอากอน,นึงหลังจากที่เอาเห็ดแล้วแล้วอกกยญาอมาเบิกร้อนมาหน,นะทุกคนแอนมาแรกๆนะ บมฮว,วนยวนประเทศจีนมีรอนกินคิดวา่าแบบขาเ้าวบวกินรอนนะนะมาที่แรกนะยากยากยากตมรอนนะนะคิดว่ามันบว,นวนมีเลยบไดห้ามข้า,ขา,าวฮะมีเนืองยากแหงแอกก็ตัดชิ้นใจท่ามท่ามข้าว่ามีมาสันแองก็เลย นี่ไปซื้อมาเฮ็ดต่ำกินต่ำร้อนทินะเลยนี้ทุกคนเฮาก็ตัดภาพมาฮิตลาดสดพี่เด้อเพราะว่าผักเฮายัางบบหันได้เฮดเอ็นก็จะมาซื้อผักบงใ<ค>นงินะแต่ก็จะเอาผักบงหั่นไปหนึ่งไปย้วนนี่แหละหนึ่งย้วนกับห้าสิบสักกเอาผักเซนเนอรี่หันช่องซ้ำตัวเอ็นจะเอาอย่างละหน่อยเนาะเอาไปไล่กัแบแปบกินบ่นโบเบิด์ตละมันแห้่ยวฮะนะทหลังจาก<อ>ที่เฮาซื้อผักแล้วเลยเฮาก็ออกจากตลาดสดมาเพื่อมาเซื่องแก่นหน่งแตงโมฮะนะทุกคนแม่ทุกคนยางเข้ามาห้านั่นแก่นแตงโมนะกับโบมีแต่แแแกกกก่่นนตงงงงมมเเด้้อบบัึีลาายย วาเป็นขลองกินดินขาเจ้ลฮะนะแล้วเขาก็ตัดภาพมาฮอนเหอนพี่เลยเด้อทุกคนปัว่าเอนว่าสีนท่าไตอนนั้นเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่องความจำโทรศัพท์เต็มทุกคนเลยบ่ทันได้าห้มจำไดิมาทายันตอนสุกพี่เลยเช่นเดย์นี่ทุกคนนานสุกี้ที่เฮาได้ฮะเพราะว่าเคยกินยุบานประจยมจีน่ามันเลยคึกยากเลยวันหนึ่งมีประมาณสิบแปดสิบก้ย้วนนี่แหละทุกคนและนี่ทุกคนสุกี้เขาก็เร่เร่มาเด้อมาเด้อทุกคนกินน้ำกันนะสุกี้นี่แอนจะบ่ใสเนื้อหมูเด้อทุกคนแอนจะใสเนื้อปลากับปลาหมึกกกพพพััันนนนนนรระะะะ้ออสิเเาาาว่่็บมมปใดืหู จไล่กินอาหารแบบนี้แอนนะกกินแต่แบบผักกับเห็ดสินะแชบดเนั้วเป็นต้นก็กินยูเขากินได้ไล่เป็นอาหารทะเลนี้แอนจะกินได้ไล่ย,ยูสินะ